สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการซื้อหุ้น OR แบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ Kmyinvest กันนะครับ ขั้นแรกเลยให้คุณเข้าเว็บ kasikornbank.com/kmyinvest ก่อนนะครับ แล้วกด Enter นะ ก็จะได้หน้าจอดังรูปดังต่อไปนี้นะครับ ผมให้เลื่อนมาลงข้างล่างนิดนึงครับ ให้กดที่หุ้น OR ครับ สำหรับนักลงทุนทั่วไปครับ ให้ กดที่จองซื้อหลักทรัพย์นะครับผมแล้วก็เลือกนักลงทุนทั่วไปครับ แล้วก็อ่านข้อตกลงข้อเงื่อนไขปกตินะครับ แล้วก็ มาที่ข้าพเจ้าตกลงนะครับผมก็อ่านเงื่อนไขเสร็จแล้ว แล้วเลือก ชำระเงินด้วยวิธีไหนนะครับผมชำระเงินด้วยผ่าน โปรแกรม K plus ในโทรศัพท์มือถือเรานะครับ กรอกหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลักนะครับผมแล้วก็กรอกเบอร์มือถือ K plus ที่เราลงทะเบียนไว้ก็คือเบอร์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้กับ K plus นะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่าน K plus นะครับ เราก็จะได้หน้าจอที่มีบาร์โค้ดขึ้นมานะครับผมก็ให้เราไปเปิดมือถือของเราครับเข้าโปรแกรม K plus นะครับผมของกสิกรไทยทีนี้เราเข้ามาแล้วปุ๊บก็กดสแกนบาร์โค้ดเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะก็ จะได้ข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ ระบบจะแสดงข้อมูลเราที่อยู่เราสถานที่ทำงานก็ให้เราแก้ไขได้ตามปกติครับ แล้วก็เลือกผูกบัญชีของเรา ในการซื้อหลักทรัพย์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ยืนยัน ข้อมูลของเราที่จะสมัครนะครับผมกดตกลงนะครับหน้าจอนี้นะ กลับไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรามันจะออโต้ขึ้นมาหน้านี้เลยครับ ก็ให้อ่าน แล้วก็ติ๊กว่ายอมรับข้อตกลงครับ อ่านเงื่อนไขแล้วก็ กดปุ่มด้านล่างครับก็คือ ยอมรับนะครับผมระบบจะแสดงหน้าจอที่ เราจะต้องทำการประเมินนะครับผม ว่าความเสี่ยง เรายอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับผมก็ ให้เลื่อนอ่านดูข้อตกลงในการซื้อขายนะครับ แล้วก็ติ๊กข้างล่างครับว่าได้ศึกษาข้อมูลแล้วยินยอม อะไรอย่างนี้ไปในหนังสือชี้ชวนนะครับผม มาหน้าจอนี้ก็ระบบจะแสดงชื่อเรานะ แล้วก็เราก็เริ่มทำแบบสอบถามกันได้เลยนะครับ ในแบบสอบถามนี้จะมีอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ข้อลองดูในหน้าจอแล้วกันนะว่ามี ส่วนใหญ่ก็จะถามพวกการยอมรับความเสี่ยงของเราว่า ได้ เรายอมรับความเสี่ยง หุ้นที่เราจะซื้อได้มากขนาดไหนนะครับ ก็ลอง ติ๊กไปตามความเป็นจริงนะครับ ซึ่งโดยแบบสอบถามนี้นะครับ ผมก็อ่านมาแล้วรอบหนึ่งแหละ แล้วผมมา อัดคลิปให้ ทุกๆคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็เลย อาจจะ ติ๊กเร็วเป็นพิเศษ อ่านเร็วเป็นพิเศษนะครับผมแนะนำให้อ่านคำถามในทุกๆข้อนะครับผมแล้วก็ตอบตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ผมติ๊กมาถึงข้อที่ 10 แล้วนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้เราสามารถรับไม่ได้นะครับผมแล้วก็กดตอบแบบสอบถามนะ หน้าจอก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมก็ ถึงหน้าจองซื้อแล้วเรากดจองซื้อไปครับ นักลงทุนทั่วไปครับสามารถจองซื้อได้ ท่านละนะครับท่านละ 300 หุ้นครับ หุ้นละ 18 บาทนะครับ ก็เป็นจำนวนเงิน 5,400 บาทนะครับผมซึ่งเราจะต้องมีจำนวนเงินใน K plus ในแบงก์กสิกรเรา 5,400 บาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกวิธีรับหุ้นครับ ผมเลือกวิธีรับหุ้นให้โอนไปที่พอร์ตของผมเลยที่อยู่ที่ธนาคาร CIMB Security นะครับผมก็ น่าจะมีแค่นี้ครับ ไม่น่าจะยากอะไรสำหรับคนที่ ใช้ชีวิตออนไลน์โซเชียลอยู่แล้วนะครับผมสุดท้ายก็ให้ท่านติ๊กว่าทำความรู้จักกับ Kmyinvest ได้ยังไงก็กดถัดไปนะครับผมก็ จะได้หน้าจอ confirm มานะครับว่า เราซื้อหุ้นไป 300 หุ้น ในจำนวนเงิน 5,400 บาทนะครับผม วิธีชำระเงินนี้นี้นี้อย่างนี้ครับก็ติ๊กแล้วก็ ยืนยันนะครับ ยืนยันก็จะให้กรอก รหัส confirm นิดนึงว่า เลือกเป็น security checking ครับว่าเราไม่ใช่บอทหรือหุ่นยนต์นะครับผมก็กดยืนยันก็จะแสดงหน้าจอที่ confirm ครับว่าเราได้จองซื้อหุ้นนี้แล้ว มาดูหน้าจอวิธีการชำระเงินก่อนต่อเลยนะครับผมเข้าโปรแกรม K Plus นะครับผมก็จะระบุ มันจะแจ้งเตือนมาให้เลยครับว่ามันมี subscription ว่าเราสมัครอยู่ให้เราชำระเงินค่าหุ้นได้เลยครับ ตามหน้าจอนี้แหละครับผมกดไปเรื่อยๆ กดถัดไปถัดไปไปเรื่อยๆครับผมมันก็ จะแสดงให้เรายืนยันชำระเงินที่ Kmyinvest นะครับผม เราสามารถตรวจสอบการจองของเราว่า complete หรือเปล่านะครับผมก็โดยที่หน้าจอนะครับผมตรวจสอบสถานะการจองครับ ก็เลือกเป็นแบบ ตรวจสอบโดยหมายเลขบัตรประชาชนก็ได้นะครับผมก็ใส่เลขบัตรประชาชนลงไปนะแล้วก็ กดตรวจสอบนะครับผมก็จะได้หน้าจอประมาณนี้ ก็จะได้ขึ้นว่าสถานะ สำเร็จนะครับผมก็เป็นอันจองหุ้น OR เสร็จเรียบร้อยครับ